สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสาวดอย สตอรี่ <laughs> ไม่ต้องให้เห็นหน้าเลย เดี๋ยววันนี้ขุดดิน เดี๋ยววันนี้จะแยกปลูก เดี๋ยวจะปลูกต้นไม้หน่อย ทอผ้าก็ทอไม่ได้สิ ไฟดับมืดตึ๊บ น้ำก็ขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย ต้องคอยยังเชิงสถานการณ์ ฝนถล่มหนักพี่น้องเอ้ย มันตกทั้งวันทั้งคืน ตอนนี้ในห้วยน้ำขึ้นมาอีกเกือบเต็มห้วยแล้ว เห็นบอกว่ามันมีกอไม้อะไรขวางอยู่ อันนี้สาวดอยก็เลยถือโอกาสนี้เดี๋ยวเรามาปลูกต้นไม้กันซะเลย ไหนๆทอผ้าไม่ได้ ไม่มีกระจิกกระใจจะทอด้วยนะ นี่เดี๋ยวเรามาขุดเอาดินใต้ต้นมะยม ว่าทำไมถึงมาเอาดินตรงนี้ เพราะว่าเมื่อก่อน บนต้นมะยมต้นนี้ไก่มันขึ้นไปนอน แล้วเวลาไก่มันขึ้นไปนอนมันก็ขี้หล่นใส่ตรงนี้เต็ม มันก็เลยเป็นปุ๋ยหมักดินในตัว เราก็เลยได้ดินตรงนี้แหละ แต่ตอนนี้ไก่มันไม่นอนละ เพราะว่าไก่บ้านเราไม่ค่อยมี ไม่มีละ มีแต่ไก่คนอื่นเขาก็เดินมา อันที่จริงดินตรงนี้มันก็ดีหมดนั่นแหละ ใช่ไหมเป็นดินดำ
แม่เลย
โอ้ย อาจารย์ทำไมได้แล้วเนี่ยเลยแกหัว ไปแบบเซาจุพอ
แม่น้องไม้วะ
เออแม่ดอกไม้ไง
น้องไม้กินหน้ามาวะ
จ้าแต่ชนเต้แน่เลยแกเนี่ยเข้าไปเข้าไปเข้าไปมาขอมาคุยเข้าไป รู้เลยเหรอโยลิชูยาไปเถอะโยลิชูสเกีย
เก็บเถอะ
เกมสมีชิบะเนี่ยดู
เย้ ดูยาว
น่ะดูยากมามามาเนาะชูชูชูอ่ะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำให้ช็อตหนึ่งก่อน นี่เห็นไหม น้ำขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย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 นอ เฮ้ย ดู แต่มันคงจะไม่น่าจะล้นเข้ามาแล้วแหละ เพราะว่ามันอยู่ตัวละ ดูฝั่งห้วยเห็นไหม เห็นคันกั้นไหมวันนั้นน่ะมันล้นเข้าไปทางนู้นหมดเลย แต่วันนี้ตอนนี้มันโอเคละ คงไม่ล้นเข้ามาแล้วแหละ อันนี้อยู่ตรงขอบประมาณนี้เนาะ แต่มันก็ลงมาเรื่อยๆอ่ะ ก็รอดูกันไปค่ะ ตอนนี้ไฟก็ดับ ฝนก็ทำท่าจะมาอีกซะละมั้งฝน นี่ ดู ดู ผลจากการที่น้ำไอ้ฝนตกหนักแล้วน้ำมันท่วมมาวันนั้นดู ฮ่าฮ่าฮ่า บ้านกุมารด่างของใครเอ่ยนี่ สาวดอยว่าเดี๋ยวจะแยกปลูกแต่ตอนนี้ให้มันทุลักทุเลของมันแบบนี้ไปก่อนเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปปลูกต้นไม้กันต่อ โอ้ยบรรยากาศ
มันก่อนเจ้า
ฮะ
ต้องไม้ก่อนเจ้า
ปลูกต้นไม้ก่อนยาว นะแม่หนีกันคู่ก่อนยาวโบโอ้ยเก่งจังเลย ลูกหลานใครเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเก่งจังเลยโอ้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 ยเอ้าเอ้าเอ้า เอ้ยเอ้ยเอาละครับเอ้ยเอานี่ ดูครับนี่ ลูกหลานชาวดอยครับลูกหลานชาวดอยครับ ฝึกตั้งแต่เล็กเลยครับไม่ โอ้โหอนาคตเห็น ไม่ไกลไปจากจอบแล้วก็ดิน <laughs> เฮ้ยโอเคคลิป
อันจะไม่ถูก เยอะ
แอดเอแอดเอละป่วยล่อแอดเอแม่ได้
แม่แล้ว
แม่ของคุย
เจ้าก็จะไม่เกลียดเอะ
มาเดี๋ยวเรามาเตรียมปลูกต้นไม้ แต่ตอนนี้ต้องใส่ดินก่อน อึ๊บเอาดินใส่กระถางก่อน มันก็ยังไม่พอนะ ดินยังไม่พอยังไม่พอยังน้อยอยู่ เดี๋ยวต้องไปเอามาอีก วันนี้เอา4กระถางก่อน นี่ สวยไม่สวยช่างมัน เดี๋ยวเราจะเรียงกระถางไว้ตรงนี้ ตรงไหนที่น้ำมันย้อย เดี๋ยวต้องแยกมันหน่อย เพราะว่าถ้าจะเอาตั้งไว้ตรงที่น้ำมันย้อยพอดีมันก็ไม่โอเคอีกละ น้ำมันจะขัง เราต้องหาที่ ตอนนี้คือเอาที่ตั้งแต่พอดีไปก่อน สรุปก็คือดินยังไม่พอค่ะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสาวดอย แล้วเมื่อวานนี้ที่ทำไปเนี่ย ก็1ใบยังไม่ได้แกะ อันนี้ยังไม่ได้แกะ โอเค แข็งนะ ส่วนใบนี้ก็บอกเหมือนกับว่า ปูนมันจะไม่พอ <laughs> ปูนมันจะไม่พอใบนี้ก็เลยไม่ได้เลยปูนไม่พอเดี๋ยวจะให้ลูกสาวไปซื้อปูนมาให้ใหม่เลยไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวจะทำอีกวันนี้น่าจะได้อีก4 5 6 ใบน่าจะได้ อันเนี้ยปูนไม่พอมันก็เลยไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวได้ปูนมาใหม่ค่อยมาแปะ เอาเนาะ เอาปูนมาทาบใหม่แต่มันก็แข็งแล้วแหละเนี่ยตรงฝั่งนี้มันแข็ง แต่อันเนี้ยโอเคอันเนี้ยใบนี้โอเคมาก มาแล้วเราได้กระถางป้านิด USA Idea ขอบคุณป้านิดมากๆที่ได้ลงคลิปทำให้ได้เห็น นี่แหละคนเราไม่มีใครเก่งไม่มีใครฉลาดไปเสียทุกอย่าง แต่การที่เรา อยู่ในโลกโซเชียลแล้วเราไปดูคลิปเพื่อนคนนั้นคนนี้มันจะค่อยๆได้ไอเดียของเพื่อนมาปรับใช้กับของเราในแต่ละวันแต่ละวันแล้วมันก็มันเอามาใช้ประโยชน์ในชีวิต ประจำวันของเราได้เนาะ เนี่ยเดี๋ยววันนี้สาวดอยก็จะเอาไอ้ตัวนี้แหละเอวาน สาวดอยจะแยกตัวนี้ออกเลยเนี่ย ไอ้นี้เขาเรียกต้นหุ้มเงินหุ้มทองเนาะ สาวก็คือสาวดอยจะทยอยเปลี่ยนกระถางเนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนไอ้ขอดเงินขอดทองนี่อันนี้เขาเรียกนะสาวดอยเรียกตามเขานะ แล้วก็คงจะเอาเนี่ยกระถางเอาใบนี้แยกด้วยเนี่ยเอาไอ้ นกคุ้มอะนกคุ้มนี่ออกดอกหดไปละ หมดฤดูแน่ๆ เดี๋ยวก็จะทยอย แยกไปเนาะเดี๋ยวพอได้กระถางใบใหม่แล้วก็จะทยอยอันนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่า กระถางมันยังไม่พอเดี๋ยวก็จะทยอย ก็จะเปลี่ยนหมดนั่นแหละเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้กระถางมันเป็นแบบเดียวกระถางดีๆก็เก็บไว้กระถางสำรองที่เราอันนี้เดี๋ยวเราก็ยกออกเนาะ โอเค ดูเจ้าหอยทากเพื่อนยากนี่มันก็มาอยู่นี่แหละไม่ไปไหนเลย เดี๋ยวจะให้ลูกสาวลงไปซื้อปูนเอ้าโอ้โหไม่ทันใช้แล้วเจ้าค่ะเอ้ยมันเพ่นไปตอนไหนแล้วเนี่ยไอ้คุณลูกสาว เอ้ยเนาะมีลูกกับเขา สองคน นี่แหละเขาเรียกมีลูกไม่ทันใช้ ไม่ใช่อะไรหรอกเผลอแป๊บเดียวเพ่นเลยไม่ทันใช้ <laughs> เดี๋ยว รอดูช็อตต่อไปนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ แยกไปสองกระถางก่อนนะเอาแค่นี้ก่อน ส่วนไอ้สองกระถางที่เหลือเอาไว้ก่อนเดี๋ยววันพุธเนาะ <laughs> ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวให้ดินมาอยู่ตัวตอนนี้รีบแยกไอ้ต้นไอ้หุ้มเงินหุ้มทองนี่ก่อนกับไอ้ขอดเงินขอดทองเพราะว่าอันนี้มันคงไม่รู้จะมีดอกกับเขาหรือเปล่าแยกนะเดี๋ยวกระถางนี้เดี๋ยว เอาทรายมาลองก้นดูทีนี้ดินมันจะได้ไม่ลงแน่น เวลาน้ำมันจะได้ไม่ขัง ส่วนอันนี้เดี๋ยววันพุธเดี๋ยวเราได้เปลี่ยนกระถางให้มันย้ายไปอยู่โน่น เดี๋ยวจะไล่เปลี่ยนกระถางที่มันแยกอะไรเสร็จ ส่วนนี่ เดี๋ยวให้มันแข็งอีกสักหน่อยเดี๋ยวจะได้แกะ เดี๋ยววันนี้จะให้ลูกสาวไปซื้อปูนมาใหม่ เดี๋ยวอันนี้ก็เฮ้ยนี่แหละแค่นี้ โอ้ย เอานะคะสำหรับคลิปนี้สาวดอยสตอรี่ขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ป่ะเดี๋ยวเราไปดูน้ำปิดท้ายกันสักนิดนึงก่อน อุ้ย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  เป็นยังไงเป็นยังไงโอ้ยน้ำมันขึ้นอีกแล้วนี่นะ ขึ้นอีกแล้วได้ในน่ะนะโอ้ยเนาะ แดดออกแล้วนะคะตอนนี้แต่ว่าโอ้เอาละพี่น้องเอ้ย เบิง นี่ โอ้โอ้โอ้ เอาละเด้อค่ะเด้อน้ำ จากที่ว่ามันลดแล้วเอาอีกแล้วมาอีกแล้วนะ ขึ้นสูงเหมือนแต่ว่ามันโอ้ตอนนี้ เรียกได้ว่ามันเต็มห้วยแล้วนะพี่น้องเอ้ยเนี่ย แต่มันเต็มห้วยแล้วตอนนี้มันเต็มจริงๆ ตอนที่สาวดอยยืนอยู่เนี่ยมันเป็นตลิ่งข้างบนละดู นั่นน่ะ โอ้ยเนาะ นั่นไหลเข้าท่วมนาฝั่งโน้นอีกละ เอ๊เนาะตกลงว่าจะนั่งทอผ้าได้ไหมกันเนี่ย ดูท่าคงจะไม่ได้ซะละมั้งเราก็นั่งอย่างสถานการณ์น้ำอยู่ตรงนี้แหละ เนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ สาวดอย สตอรี่ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไว้จะอัปเดตสถานการณ์ ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุก sub ทุกไลค์ทุกการติดตามและก็ทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้สาวดอย สตอรี่นะคะ ให้สาวดอยผ่านกฎไวๆเถอะโอ้ยเหลืออีก 2,000 3,000 กว่าชั่วโมง <laughs> เหลืออีก 2,000 กว่าชั่วโมงเยอะมากเลย แล้วอย่าลืม ไปกดติดตามช่องเล็กช่องน้อยนะคะทำบุญด้วยปลายนิ้วทำบุญง่ายๆการให้เพื่อให้มีแต่ได้กับได้นะคะหนึ่งได้ความสุขใจ แล้วก็ช่วยไปกดติดตามให้กับช่องคลิปยังชาแนลเป็นเรื่องเป็นเล่ายอดสง่าแฟมิลี่ชัยชัยชาแนลนะคะ แล้วก็มีช่องลุงมงคลช่องลุงพลป้าแตนแล้วก็ทุกๆช่องอ่ะที่เป็นสายลุงหรือที่เป็นสายบุญสายธรรมหรือว่าช่องอะไรก็ตามที่เขาเป็นช่องดีๆเราดูแล้วเรามันได้ความรู้ได้สาระก็เอามาปรับใช้กับชีวิตเหมือนที่สาวดอยเองก็ลองทำอยู่นะ ก็เป็นช่องบางทีสาวดอยก็วนนะเป็นช่องธรรมะก็มีเราอะไรที่ เป็นการช่วยเป็นการให้แล้วก็มันให้เพื่อให้เนี่ย เราไปดูบางทีเราไปช่วยให้เขาได้ยอดวิวยอดไลค์แต่เราก็ได้สาระจากคลิปนั้นๆ เช่นกัน เพื่อเอามาปรับใช้กับชีวิตของเรานะคะ สาวดอย สตอรี่ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวดอยและเพื่อนๆคนอื่นๆ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับ จิตที่เป็นกุศลของทุกทุกท่านนะคะ บุญใดกุศลใดความสุขใดที่ท่านให้กับสาวดอยมา สาวดอย ขอน้อมจิตส่งให้กลับไปยัง เพื่อนๆผู้ให้ทุกคนทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขทุกคนนะคะ สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณเจ้า